ทำอะไรมาขนาดนี้นะเนี่ย
ทำไมมาสายจังอะ
เราลืมตั้งนาฬิกาปลุกค่ะ
นี่เธอครูกำลังสอนอยู่ ขันติกินดินสอนี่กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ยตอบถูกใจครูอ่ะครูให้รางวัลนี้ ครูชอบไหมเนี่ย
เป็นครูใจดีหรือครูใจร้าย เราก็ต้องตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตของเรานะครับใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้เจอครูที่ใจดีๆนะครับ
คลิปนี้เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิง
ไม่ดราม่านะคะ
เฮ้ย โอ้ โอ้ย ตื่นเต้นจังเลยวันนี้เปิดเทอมวันแรกเจอเพื่อนแบบไหนแล้วก็ครูเป็นยังไง ตื่นเต้นจังเลยสาธุขอให้ครูเจอครูใจดีๆเจอครูสวยๆแล้วหล่อน่ารักน่ารัก <laughs> โอ้รีบไปก่อนดีกว่ารีบไปแต่งตัวเดี๋ยวไม่ทัน
ทานอยู่ไหนเนี่ย เริ่มทาน นอนต่อดีกว่า ไปเรียนวันแรกอะใส่ชุดเนี้ยมาต้อง5 เดือนแล้ว เพื่อรอไปเรียนเลยนะเนี่ยจะเจออะไรบ้างเนี่ยไปดีกว่า
โอ้ย อาบน้ำเสร็จแล้วโอ้ ได้ใส่สักที5 เดือนซักแล้วซักอีก กระเป๋า กระเป๋านักเรียน น่ารักจังเลย เอ๊ะมัน โอ้โห อุ้ย ดูสิเข้ากับตัวติพอดีเลยเอ๊ะแต่เราควรเอาอาวุธไปด้วยนะ นี่เป็นอาวุธการเรียนของเราไปดีกว่า
กระเป๋าอยู่ไหนเนี่ย เตรียมตัวกัน เอาไดร์เป่าผมไปด้วยนะทุกคน
ไก่ย่างไหมจ้าไก่ย่างไหมจ้า
อุ้ย รีบหน่อยนะครับเอา3 ไม้อันนี้สุกหมดยังฮะ
สุกหมดแล้วจ้า
เอา3 ไม้ครับแม่ค้า
เลือกเลยจ้า
เอาไม้นี้ครับเอาข้าวเหนียวด้วยเอาข้าวเหนียวด้วยเร็วๆสิเร็วๆเร็ว ตัง
ตังตังเลยจ้า
ตัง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 ไม่มีตังเอานี้ไปแล้วกันไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้ยนุ่มตังแล้วเหลือ3 ไม้สุดท้ายจ้า อุ้ยเป็นอะไรนะหนู
ช่วยเอาไปไหนกันไหมคะที่คอ
ทำอะไรมาขนาดนี้นะเนี่ย ดูโอ้โห นี่เพิ่งตื่นเลยเนี่ยตื่นมาสิเนี่ย
โอ้ยเท่าไหร่คะ
ไม้10 บาทจ้า
กินก่อน
เอาหมดเลยไหมเนี่ย
เอาหมดแล้วค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ข้าวเหนียวด้วย
จ้า ได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
สตังค์แล้วจ้า
อืมเยอะค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ย อุ้ยโนโนโนโอ้โหตายเจอสองคนนิดโอ้โห
คุณครูครับ สวัสดีครับ ขอโทษนะครับที่มาสายโต๊ะจะอยู่ตรงไหนอะ
คติทำไมมาสายขนาดนี้ไม่เรียนที่บ้านเลยล่ะเฮ้
เออขอโทษครับ
มานั่งทางนี้นี่โต๊ะเธออยู่นี่
โต๊ะผมอยู่นี่ใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ใช่โอ้ ยคติไปทำอย่างนี้กับคุณครูแล้วเนี่ย
ขอโทษครับผม
ครูไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะครูจะสอนแล้วนะคติตั้งใจเรียนนะนี่ A B C D E F
หิวจังเลยไก่ที่ซื้อมายังไม่ได้กินเลยอ่ะทุกคนแล้วนี้เพื่อนฉันยังไม่มาเลยเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณครู
โอ้ยสวัสดีจ้านั่งก่อนนั่งก่อน
อ้าวสวัสดีตี
<laughs> สบายดีจ้าเธอทำไมมาสายจังอ่ะ
เราลืมตั้งนาฬิกาปลุกค่ะ
นี่เธอครูกำลังสอนอยู่เนี่ยตั้งใจฟังหน่อยสิขันติลองตอบครูสิว่า1 บวก 1ได้เท่าไหร่
เท่ากับ2ครับ
ผิดโอ้ไหนลองตอบคุณครูสิ1 บวก 1ได้เท่าไหร่
อืมได้เข้ากับหน้าต่างค่ะ
โอ้เก่งมากถูกต้อง
โอ้
นี่คติดูเพื่อนเป็นตัวอย่างนะนี่เขาดูดิเขาตั้งใจเรียนตอบคำถามก็ถูกหนูกินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยค่ะ
โบไหนของกินหนูละลูก
อยู่ในกระเป๋าค่ะ
มาเดี๋ยวคุณครูหยิบให้นะอ่ะกินก่อนก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ขันติจะทำอะไรน่ะนี่ครูกำลังสอนอยู่นะจะกินของไม่ได้เสียมารยาทเก็บก่อน
ก็เพื่อนจะกินได้อะทำไมกินได้
เพื่อนคติตั้งใจเรียนและก็ตอบคำถามครูถูกด้วยครูก็เลยอนุญาตให้กินได้
อื ม
คติจะทำอะไรน่ะ
อืมก็หิวอะครับ
อ่ะเอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวครูจะถามคำถามติว่า2 บวก 2ได้เท่าไหร่มาถูกแล้วครูจะให้รางวัลเธอได้กินไก่นะ
2 บวก 2ก็ต้องเท่ากับหัวใจสิครับ
ผิดนะอ่ะโบลองตอบคุณครูสิ2 บวก 2ได้เท่าไหร่
สี่ค่ะ
โอ้เก่งมากถูกจ้าถูกโบเก่งมากอ่ะตอบถูกครูให้รางวัลนะนี่น้ำนี่ข้าว
ขอบคุณค่ะ
มาเดี๋ยวครูแกะหลอดให้นะกินข้าวกิน
หิวว่ะ ไม่รู้จะกินอะไรกินก็ไม่ได้
อ่ะกินข้าวกินข้าว
สอนี่
คติกินดินสอนี่กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
ว่าผมหิวอะครับ
ดูดิ
อันนี้บอกกินได้อ่ะลองกินเลยเห็นไหม
ดูนะดูขันตินี่ชอบแกล้งเพื่อนเป็นจริง
เห็นไหม
มาดู
ได้กินได้เหมือนกัน
อืม
กินได้ไหมโบนี่แล้วให้โบกินนะดินสอมกินไม่ได้นะ
กินได้ไม่ใช่โหกินเอาสิ
คตินี่มันแกล้งกับทั้งครูเลยเลยนี่จะต้องโดนตี โดนตี นี่ มาโบเธอก็เหมือนกันมานี่โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะครูโบเจ็บไหมครูขอโทษแต่ครูตีค่อยๆครูไม่ตีแรงหรอก
คุณครู ทำไมไม่ตีด้วยผมเลยอันนี้อ่ะ ไม้คุณครูอ่ะผมขอโทษครับ
อ่ะเดี๋ยวครูจะสอนแล้วนะถ้าใครตอบได้ครูจะให้รางวัลนี่ตัวอะไรอ่ะคติลองอ่านสินี่อะไรเนี่ย
R N O โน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 ้ตบุ๊กครับ
ผิดเธอตอบผิดอ่ะโบลองตอบซิว่าอ่านว่าอะไร
โน โนโนทีโบโอเคค่ะ
โอ้โหเก่งมากถูกอ่ะเดี๋ยวครูจะให้รางวัลเธอนะ
โอเค โน้ตบุ๊กโอเค โน้ตบุ๊กโอเค
อ่านตรงตัวไง
แล้วคำนี้ครับคุณครู
อ่ะโบตอบเพื่อนสิว่าคำเนี้ยที่ครูสอนโบน่า
โมออนเชีย
โมออนเคีย
โอเคกลับไปเรียนที่ประเทศอื่นละ
โอ้โบรู้ไหมตอบถูกใจครูอ่ะครูให้รางวัลนี้ ครูชอบไหมเนี่ย
ชอบ
ครูใจร้ายอ่ะโรงเรียนนี้ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะอย่างน้อยครูก็แบ่งปูให้ผมบ้างสิครับ
อืมได้สิคติเอานี่ไป
ปูใจเนี่ยนะ
ขันติทำไมชอบแกล้งเพื่อนอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวครูแกะให้นะโอ้ โหตั้งใจซื้อให้เลยนะเนี่ยกินกิน โบอร่อยไหมเนี่ยครูตั้งใจซื้อมาให้เธอเลยนะเนี่ย เป็นอะไรโบ
ทุกคนอ่ะ
น้าโดนตัวเราเป็นอะไรอ่ะ
โบเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย
หนูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าหนูแพ้กุ้งแพ้ปูค่ะ
เดี๋ยวครูพาไปห้องพยาบาลนะโอ้ย
การถูกสอนแบบผิดๆหรือการถูกตามใจมากเกินไปก็อาจทำให้มีผลเสียตามมาภายหลังนะครับฉะนั้นเนี่ยทำอะไรเนี่ยควรจะมีเหตุผลทางการสอนแล้วก็การรับรู้เลยครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs> เสร็จฉันทุกอันละ